สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับทุกคนเคยสงสัยไหมครับผมว่ายาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนต ที่เป็นยาเผาไหม้กึ่งดูดซึมเนี่ยเขาแตกต่างจากยาพาราควอตที่เป็นยาเผาไหม้แล้วก็แตกต่างจากยาดูดซึมตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้พี่โตมีตัวอย่างให้ดูนะครับผมแปลงนี้พี่โตฉีดด้วยยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตนะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็ฉีดไปได้3วันแล้วนะครับผมจะสังเกตว่าถ้าเป็นยาเผาไหม้นะครับผมหรือว่าพาราควอตเนี่ย จะสังเกตว่า3วันเนี่ยหญ้าพวกนี้จะแห้งเหี่ยวแล้วก็ใบไหม้หมดแล้วนะครับผมแต่พอมาเป็น ยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตนะครับผม จะสังเกตว่าหญ้าของเขานะฮะจะแค่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเฉยๆนะครับผมแต่ว่าใบมันจะไม่ไหม้นะฮะ นี่นะครับผม3วันที่ผ่านมาใบเขาแค่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเฉยๆนะครับผม ใบเขาไม่ได้ไหม้นะฮะ มันก็จะออกฤทธิ์คล้ายๆยาดูดซึมนะครับผมแต่เพียงแค่ว่า มันแตกต่างจากยาดูดซึมตรงที่ว่ามันจะซึมลงไปแค่ส่วนที่โดนยาก็คือส่วนที่เป็นสีเขียวนะฮะสมมติ ใบโดนยาเนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปที่ใบแต่ว่ามันจะไม่ซึมเข้าไปที่รากนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกับยาไกลโฟเซตยาไกลโฟเซตนะครับผมเขาจะซึมจากใบลงไปที่ต้นไปที่รากนะครับผมไปเลี้ยงส่วนต่างๆของยานะฮะ มันก็ทำให้ยาเนี่ยตายลึกถึงรากนะครับผมส่วนกลูโฟซิเนตเนี่ย เขาจะโดนเฉพาะส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับผมคือถ้าโดนใบเขาจะซึมแค่ใบแล้วก็จะทำลายแค่จุดนั้นนะครับผม นี่ฮะมันก็จะทำให้ใบมันเหลืองนะครับผมแต่ว่ารากเนี่ย จะไม่ซึมลงไปถึงรากนะครับผม มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตถึงเหมาะที่จะใช้ฉีดในมันเล็กนะครับผมเพราะว่า เขาเป็นยาเผาไหม้กึ่งดูดซึมเผาไหม้ก็คือออกฤทธิ์เฉพาะจุดนะครับผมโดนตรงไหนก็จะทำลายตรงนั้นนะครับผมนี่ครับผมอย่างเช่นมันสำปะหลังตรงนี้เห็นไหม ใบอันนี้โดนยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตนะครับผมเขาก็จะ ใบอันเนี้ยนี่ครับผมใบนี้ใบนี้แล้วก็ใบนี้ก็จะถูกทำลายไปนะครับผมแต่ว่าต้นมันสำปะหลังเนี่ยก็จะไม่มีผลกระทบอะไรนะครับผม ก็จะไม่มีผลกระทบอะไรในกรณีที่โดนแค่ละอองนะครับผมเราไม่ได้พุ่งน้ำยาเข้าไปตรงๆแบบโดนตรงๆส่วนที่เป็นสีเขียวนี้นะแค่โดนละอองแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยต้นเขาจะไม่เป็นไรนะครับผมจะไม่เหมือนกับยาเผาไหม้นะฮะถ้ายาเผาไหม้เนี่ยถ้าเราฉีดโดนใบโดนต้นพวกเนี้ยใบเขาจะไหม้แล้วก็ต้นเนี่ยก็จะเกิดแผลนะครับผมแต่ยากลูโฟเนตเนี่ยเขาก็จะปลอดภัยมากกว่านะครับผมเขาก็จะทำลายแค่ช่วงใบพวกนี้นะครับผมต้นก็จะไม่เป็นไรนะครับผม ส่วนถ้าเป็นยา ไกลโฟเซตนะครับผมยาไกลโฟเซตเนี่ยเขาจะเป็นยาดูดซึมถึงแม้ว่าเราจะฉีดโดนใบพวกนี้นะครับผม ใบพวกนี้ไม่โดนยอดไม่โดนนะฮะแต่ว่า เขาก็จะซึมจากใบอันนี้นะครับผมเข้าไปที่ต้น ไปที่ยอดยอดก็จะหงิกเลยนะฮะยอดมันนี่ก็จะหงิกเลยนะครับผมแล้วก็จะลงไปที่ระบบรากนะครับผมจะเข้าไปทำลายระบบรากมันสำปะหลัง เพราะฉะนั้น ยากลูโฟเนตจึงปลอดภัยกับมันสำปะหลังมากกว่ายาพาราควอตแล้วก็ยาไกลโฟเซต48นะครับผมอันนี้คือเหตุผลที่พี่โตว่าทำไมถึง แนะนำให้ใช้ยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนต ฉีดในมันเล็กนะครับผม